ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปเดินทางกลับบ้านค่ะ นุ้ยก็สิพาพี่พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านค่ะ หลังจากเลิกงานค่ะ เห็นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชมบรรยากาศรถติดไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ รถกำลังข้ามสะพานคลองแสนแสบค่ะ อันนี้เส้นนี้เป็นเส้นถนนราชดำริแล้วค่ะ กำลังสิข้ามไปเส้นประตูน้ำค่ะ นี่ค่ะคลองแสนแสบ นี่ค่ะ นี่สี่แยกประตูน้ำค่ะ รถก็บ่ค่อยติดปานใดค่ะ เพราะว่ามื้อนี้รถบ่ค่อยหลายค่ะ นี่ค่ะ ข้ามมาฝั่งทางนี้แล้วก็สิเป็น ฝั่งประตูน้ำค่ะ นี่ค่ะ เข้าเขตประตูน้ำแล้วค่ะ อ่า รถก็เริ่มติดแล้วค่ะ เข้าฝั่งประตูน้ำ แต่ว่าก็ ก็ไหลไปได้เรื่อยๆค่ะ ค่อยแบบ ขยับไปได้เรื่อยๆค่ะ บ่ถึงว่ากับติดมากค่ะ นี่ค่ะ นุ้ยก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปตอนกลางวัน ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ส่วนมากสิเห็นแต่คลิป คลิปนุ้ยส่วนมากสิเห็นแต่คลิปตอนกลางคืนค่ะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสได้มาถ่ายตอนกลางวันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ การเดินทางกลับบ้านของนุ้ยค่ะ ถ่ายบรรยากาศ รถติด บรรยากาศตึกราบ้านช่องค่ะ ค่ะ นี่เป็นฝั่งประตูน้ำค่ะ
ก็พี่ติ๊กโวยอ่ะ ไม่โอนเลยอ่ะ หมายถึงว่าที่เขาไปถ่าย
ค่ะ อันนี้เราก็สิข้าม สถานี แอร์พอร์ตลิงก์ ข้ามไปฝั่ง ทางถนนราชเทวีค่ะ หรือถนนราชปรารภนั่นเองค่ะ นี่ค่ะนี่ก็เข้าเขต นี่ก็ข้ามมาแล้วค่ะ นี่ก็เข้าเขต อ่า ถนนราชปรารภค่ะ หรือว่าถนนราชเทวี ค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยวขวาไปก็สิไป ซอยมะเร็งแล้วก็สิ ไปทะลุ ไอ้สี่แยก อสมท ค่ะ นี่เราก็ขี่ตรงมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ เราก็ขี่ตรงมาแถวซอยรางน้ำ ค่ะมา เขตนี้รถก็บ่ค่อยติดปานใดค่ะ รถก็แล่นไปได้เรื่อยเรื่อยสบายสบายชิลชิลค่ะ ก็ถือโอกาสพาพ่อแม่พี่น้อง ชมบรรยากาศ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งค่ะ โล่ง แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยค่ะมื้อนี้ อากาศดี อากาศแจ่มใสดี ก็เพิ่งจะเห็นท้องฟ้าตอนกลางวันเนาะค่ะ ส่วนมากเห็นแต่ตอนกลางคืน งามค่ะ สดใสค่ะ ตอนนี้เราก็ขี่รถมาเรื่อยเรื่อยแล้วค่ะ ใกล้สิถึง ไอ้แยกสามเหลี่ยมดินแดงแล้วค่ะ อันนี้ตึก ตึกนี้ก็น่าสิเป็นคอนโดค่ะ คอนโด ไอ้ ราชปรารภ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแยกสามเหลี่ยมดินแดงแล้วเด้อค่ะ ถ้าเลี้ยวไปซ้ายมือ เอ่อ เราเลี้ยวไปซ้ายมือสิเป็นอนุสาวรีย์ค่ะ แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปทางถนนดินแดงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาทางถนนดินแดงค่ะ ถ้าตรงไป ถ้าตรงไปก็สิเป็นถนนวิภาวดีรังสิตไปหมอชิตค่ะ ทางออกมาอีสานบ้านเราพู้นล่ะค่ะ แต่ว่านุ้ยสินั่งรถลงใต้อุโมงค์ค่ะ นั่งรถลอดใต้อุโมงค์ไปก็สิไปทะลุดินแดงค่ะ ก็สิถึงที่พักนุ้ยเนาะค่ะ รถก็ไหลไปได้เรื่อยเรื่อยค่ะ ก็บ่ค่อยติดคือสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้นี่ติดหลายคักค่ะ แต่คุมื้อนี้บ่ค่อยติดปานใดค่ะ ก็ไหลไปเรื่อยเรื่อย เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าก็สดใสปลอดโปร่งดีค่ะ นั่งรถชมวิวมาก็เพลินดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ นี่ค่ะ รถเพิ่นก็กำลังสิลงลอดใต้อุโมงค์เลยค่ะ
เลี้ยวซ้ายไป ลงสะพานนี่ค่ะ ตามไปเร็ว
อันนี้เป็นคอนโดค่ะ โอ้ หลายสิบปีบ่แม่นห้าสิบปีแล้วบ่ค่ะ นี่ก็บ่แน่ใจตั้งแต่หนูเป็นสาวสาวตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดพู้นล่ะค่ะ ก็เห็น ตอนนี้ก็อายุหลายแล้ว รถกำลังลอดใต้อุโมงค์ค่ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็ลอดใต้อุโมงค์นี้ไปก็ไปทะลุ เป็นเส้นดินแดงค่ะ ประชาสงเคราะห์ ทะลุไปถนนวิภา เอ๊ย ทะลุไปไอ้ห้วยขวางรัชดาค่ะ เสี่ยง สมท ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นุ้ยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นุ้ยไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย